รีวิว
ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บเจ็ดดาว
ลาดพร้าววังหินซอยสี่
โอ้ยทุกคนวันนี้พี่ปอลากมากินก๋วยเตี๋ยวเรือคือหนูไม่ชอบกินหรอกนะพี่ปอก๋วยเตี๋ยวเรือเพิงร้อนๆน่ะ
อีนางเบนี่มันไม่รู้อะไรซะแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยเขาดัง พี่กินตั้งแต่ร้านเขายังเล็กๆ ตอนนี้เขาขยายร้านใหญ่เวอร์
โอ้ยมันจะอร่อยไหมอ่ะพี่ปอหนูไม่ยอมมานั่งร้อนรอหรอกนะว่าแต่มันมีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างอ่ะ
มาวันนี้ฉันจะสั่งให้ฉ่ำให้นางเบมันลองให้หมด ไม่ว่าจะเป็นหมกตับแซบแซบเนื้อเปื่อยหมกแซบเนื้อรวมหมูแซบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นต่างๆนานาที่ฉัน love
อุ๊ยพี่ปอเขามีผักเติมฟรีไม่อั้นด้วยอ่ะ
อ่ะเมนูแรกมาแล้ว ให้อีนางลิงน้อยลพบุรีมันชิมก่อนเลย
เออเลิศเออเลิศอุ้ยดูสิสีน้ำซุปพี่ปอแค่ดูก็รู้แล้วว่าแซ่บเข้มข้นเบสั่งเป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกนะคือแซ่บจริงอร่อยมากน้ำตกเนี่ยคือนัวถึงเครื่องแล้วก็แซ่บเวอร์จิ้มกับแคบหมูคือดี
ไหนแกบอกว่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวล้างเพอร้อนไง
เป็นข้อยกเว้นเป็นข้อยกเว้น
เลิกพูดถึงอีลิงน้อยมาเถอะค่ะ เพราะว่าฉันมากี่ครั้งรสชาติก็ยังเหมือนเดิม และวันนี้ก็สั่งเมนูเดิมค่ะ เส้นเล็กน้ำตกเนื้อ น้ำซุปเขาก็เข้มข้นเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ ไปกันต่อที่หมกตับแซ่บ
อันนี้คือตับนุ่มหวานมาก
และแซ่บเนื้อเปื่อย
อ้าฉันชอบอันนี้มาก
หมกแซ่บเนื้อรวม
หมกแซ่บเนื้อรวมความอร่อยทางร้านอยู่ในนี้หมดละ
หมูแซ่บปิดท้าย
หมูนุ่มนะครับไม่เหนียวอร่อยสุดๆ
แต่ก๋วยเตี๋ยวอะต้องรอนานนิดนึงนะ เพราะที่นี่เขาคนเยอะทุกวัน คิวแน่นเต็มร้านทุกวัน
แต่โดยรวมเนี่ยรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมเผ็ดแซ่บสมชื่อหมูนุ่มแล้วก็ตับเนี่ยคือดีมาก
สรุปเลยนะ ร้านเนี้ยคือเด็ดจริง สมชื่อแซ่บเจ็ดดาว ใครอยากลองตามมาได้ที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บเจ็ดดาวลาดพร้าววังหินซอยสี่
เรื่องราววันนี้เป็นอันจบ
จบ